พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคูมพันตุลากัน เช้านี้กินข้าวกับเมียง อ่อมหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรครับ
เจ้ากับเมียง
กินข้าวกับเมียง นี่ค่ะเมียง อ่อมหมูแดดเดียวใส่ผักชีลาว ตักข้าวไว้ข้าวเย็นหมดแล้วพ่อมากินช้าค่ะ พ่อขาตะสานตะกร้าอยู่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะพ่อเนาะ กับข้าวกับมีเมียงกับอ้อมนี่ละ แซ่บบ่พ่อ แซ่บเนาะใส่ผักชีหลายๆ อันนี้ก็แซ่บอยู่แล้วพ่อไอ หมูแดดเดียวก็นุ่มอยู่แล้ว กินง่ายอยู่ กินง่ายอยู่ค่ะนั่นแหละกินโปรตีนเยอะๆหมอบอกว่าให้กินโปรตีนเยอะๆหมูแดดเดียวนุ่ม กินหลายๆเลยพ่อเข้าอ่ะ เบิ้งพี่น้องเมียงไงพ่อ ปื๊ดฝีมือน้าแดงด้วยเนี่ย แซ่บคักข้าวเหนียวไหมฮ้อนๆจำตุ้ยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ สดพ่อสดน้ำสดน้ำ นั่นแหละ แม่ก็กินเยอะนะพ่อแม่กินหมดถ้วยเลยนะอ่อมอ่ะ แม่ กินข้าวเยอะเลยวันนี้กินหมดถ้วยเลยอ่อม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องครูคำพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆวันนี้คุณแม่ครูคำพันธ์นี่อารมณ์ดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสร้องเพลงแต่เช้า <laughs> ร้องเพลงแต่เช้า เมื่อวานนี่อันเอาทอดซี่โครงให้กินแล้วจมูกโด่งๆซี่โครงพูดได้ว่าท่านว่าร้องเพลงอยู่ในพระเข่าพี่น้อง เรามีความสุขหลายเมื่อนี้เราก็มีความสุขเมื่อนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เข้าแต่งตัวสวย ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแม่คมพันธ์แม่แช่มชมชื่นด้วยค่ะ ปุ่นนะบายเมียงจำเมียง เตือนมานี่เตือนมานี่มานี่ มานี่ ไหนนะดูดิดูดิมาทักทาย FC หน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเดือนเบิ้งบายเมียงให้ไอ้เบิ้งดูเบิ้งให้ FC เบิ้งน้องสาวคมพันธ์ปุ่นนะป๊าดตุ้ยเมียงใส่อีกละ ตุ้ยเมียงใส่อีกเมียงหน่อยพด ป๊าดเมียงแซ่บเมียงบักพริกน้อยเนาะบักพริกน้อยอยู่หนาเอาจ้ำได้เบิ้งดูป๊าดแซ่บบ่กินเดินเป็นแซ่บ <laughs> คิดไปไหนคะ เบิ่งกระเป๋าน้อยไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องอสมค่ะ เอาไป ขอบคุณมากมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ปื๊ดเนี่ย เขาไม้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเขาไม้ปื๊ดเขาไม้แซ่บบ่หอมบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บบ่แซ่บนี่ค่ะ มาตัดมาทางคุณพ่อค่ะ โอ้โห ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ